รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ผมไม่ได้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานครนี่แหละตรงนี้นะครับเป็นเครื่องจักรนะครับที่ทำเต้าหู้ใหม่สดสะอาดสไตล์ญี่ปุ่นมีแล้วครับที่เมืองไทยนะฮะร้านนี้เลย ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นบอกไปอยู่ญี่ปุ่นมาตั้งแต่
สิบห้าครับ
สิบห้านะฮะพูดภาษาญี่ปุ่นเขียนได้อ่านออกหมด
ครับ ได้ออกหมดครับ
โอ้โหแล้วก็นำเต้าหู้สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยมาให้คนไทยได้ชิมกัน
ครับ
ผมถามนิดหนึ่งคุณแน่ใจไหมว่าเต้าหู้ของคุณหรือน้ำเต้าหู้ของคุณเนี่ยจะสู้น้ำเต้าหู้ตลาดข้างนอกได้
โอ้โหแน่นอนครับผมมั่นใจเลยครับ
แน่นอนเลย เครื่องตัวนี้คือเครื่องอะไรฮะ
เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องเอ่อทำความร้อนนะครับเพื่อทำให้น้ำเต้าหู้ดิบมันสุกเราทำให้ค่าโปรตีนมันข้นมากที่สุดเท่าที่จะข้นได้
อืม อืม ทีนี้ผมถามคุณนิดนึงว่าน้ำเต้าหู้คุณเนี่ยอร่อยกว่าน้ำเต้าหู้ข้างนอกยังไง
ครับ ผมใช้ถั่วปลอด จี เอ็ม โอ แน่นอนของผมมีค่าโปรตีนที่สูงทั้งหอมทั้งสดครับ
เต้าหู้ของคุณนี่คือเต้าหู้สไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับใช่แล้วครับ
ผมเห็นมีน้ำเต้าหู้เป็นถ้วยๆหลายๆรสด้วย
ครับใช่แล้ว
นะฮะมีรสอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้เราจะมีรสนมสดที่จะเป็นรสขายดีที่สุดรองลงมาจะเป็นรสเผือกแล้วก็จะมีธรรมชาติจืดธรรมชาติหวานก็มีใบเตยมีงาดำมีชาเขียวมีกาแฟแล้วล่าสุดมีรสโกโก้
โอ้ ถัดไปเป็นขนม
ขนมเราจะมีเป็นยูบะซาชิมิยูบะเนี่ยมันจะเป็นฟองเต้าหู้ที่เราเห็นส่วนใหญ่ฟองเต้าหู้จะเป็นฟองเต้าหู้แห้ง
อืม อืม
ของเราจะทำสดคือมันจะนุ่มหวานนุ่มลิ้นมากเลยนุ่มลิ้นมากกว่าปลาดิบอีกที่ญี่ปุ่นขายแพงกว่าปลาดิบอีกครับ
อ๋อ ของกินอิ่มท้องล่ะ
ของเราจะมีเป็นเต้าหู้แฮมเบอร์เกอร์ไฮไลท์
นอกจากนั้นก็มีสเต็กเต้าหู้กิมจิโทฟุนะฮะ
ครับ
โทฟุแฮมเบอร์เกอร์เมื่อกี้ใช่ไหมฮะแล้วก็
มาโปโตฟู
แม้กระทั่งเซ็ตสุกี้ยากิโทฟุก็คือเซ็ตสุกี้เต้าหู้โอ้โหอันนี้แล้วถ้าเกิดหน้าเจล่ะ
ครับ ช่วงเจเราจะทำให้อาหารทุกอย่างของเราเป็นเจหมดเลย
อยากจะมาร้านนี้ชื่อร้านว่า
เท็นเนน โทฟุถนนจันทร์ซอย สิบแปดทับเจ็ดครับซอยเซนต์หลุยส์ครับ
น้ำเต้าหู้ของที่นี่เขาบอกว่าโปรตีนเนี่ยมากกว่าที่อื่นนะแล้วเขาก็ดัดแปลงนะมีหลายรสชาติเลยชิมไม่หมดหรอกจับนี่ยังอุ่นๆเลยนะฮะ คืออันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ที่รสจืดนะแต่ว่าเวลาที่เรากินน้ำเต้าหู้เนี่ยคุณผู้ชมจะสัมผัสได้เลยว่ามันจะมีกลิ่นเต้าหู้ไหมอันนี้มันหอมนะเดี๋ยวลองรสที่เขาดัดแปลงดูเผือกเขาบอกว่าน้ำเต้าหู้เผือกเขาเนี่ยนะฮะคั้นจากเผือกสดๆอันนี้หอมเผือกอันนี้งาดำเจ้าของร้านบอกอย่าพลาดเพราะเขาคั่วเอง ส่วนอันนี้ผมอยากลองมากคุณการก็คุยเหลือเกินบอกว่าโอ้ยแซลมอนทำอะไรได้ตัวนี้ทำได้หมดเพราะว่ามันเป็นละลายในปากจุ่มปุ๊บนิดนึง อืมผมว่าน่าเจนะคุณผู้ชมมากินตัวนี้ก็พอแล้วคุ้มค่าเพราะว่ามันลื่นๆหอมๆนุ่มๆนะฮะ อืมอันนี้เป็นเต้าหู้นะฮะทอดนะฮะในซอสน้ำซอสอร่อยๆแบบนี้นี่โอ้โห ดูสิเวลากินนี่ขอบอกว่าจุ่มน้ำให้ชุ่มซะหน่อยนึง เต้าหู้ก็หอมมากมันญี่ปุ่นน่ะมันนุ่มลื่นนะมีความเป็นเนื้อเต้าหู้ที่แบบนุ่มลื่นแล้วก็ทานง่าย อีกอันนึงเมนูที่แปลกๆนะฮะร้านนี้ก็คือเบอร์เกอร์เต้าหู้เขาก็จะมีหมูเนี่ยผสมกับเต้าหู้นะฮะแล้วก็ทำเป็นก้อนเบอร์เกอร์มาแบบนี้ราดด้วยซอสข้างในเนี่ยมันเนื้อหรือว่า texture มันเนี่ยจะดูเป็นเต้าหู้เลย เอาปิดท้ายคุณผู้ชมสุกี้เต้าหู้เป็นเต้าหู้สไตล์สุกี้เลยนี่แบบนี้เลยแล้วก็ทานกับข้าวแวะมาได้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณชอบทานเต้าหู้ญี่ปุ่นนะฮะ
อยากทานเต้าหู้อร่อยๆอยากทานเต้าหู้ดีต่อสุขภาพอยากผอมนะครับร้านเท็นเนน โทฟุยินดีต้อนรับนะครับ
อ่าแวะมาหาคุณการได้นะครับผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าร้านคุณผ่านการคัดเลือกจากตี๋อ้วนชวนหิวแล้ว
ครับขอบคุณมากนะครับ
นะฮะ ครับช่วงหน้าครับโชควิ่งชนคนโอโบตันครับร่วมสนับสนุนโดยวุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งช่วงโชควิ่งชนคนโอโบตันปีห้าแปดแจกหนำใจให้เป็นล้าน วันนี้มาสีทองโอสถนะครับจังหวัดชลบุรีนี่เฮียตีเจ้าของร้านสวัสดีครับเฮีย
ครับ
เฮียนี่ผมถูกหวยมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยได้เงินสองแสนแต่ไม่กล้าไปเอาเลยผมบนปลาไว้ตัวเดียวเองอะ
ปลาตัวเดียวเอง
ก็ใช่สิแต่มันเป็นปลาวาฬนะเฮีย
อ้าว
แถวนี้มีไหมแนะนำหน่อยสิ
เยอะแยะ
เหรอที่ไหนอะ
กิฟช็อป
โอ้โหเฮีย gift shop เนี่ยมันตัวแค่นี้เองถ้างั้นไม่เป็นไรเอาร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอร่อยๆก็ได้ที่ไหนดีเฮีย
<laughs> เนี่ยตรงนี้มี หน้าโรงเจเนี่ย
เออ
เด่นโอชา
แจ๋วเลยถ้างั้นเดี๋ยวไปชิมให้หายอารมณ์เสียก่อนแต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยผมมีเกมเฮฮาปาจิงโกะกับโบตันลุ้น หนึ่งพัน ลองหน่อยไหมเฮีย
สบาย
สบายกติกาของเราง่ายๆนะครับเฮฮาปาจิงโกะกับโบตันนะครับเรามีลูกบินบอลให้เฮียจำนวนห้าสิบลูกนะครับเทลงในช่องที่เลือกไว้นะครับถ้าลงโบตันมากสุดรับ หนึ่งพัน บาทถ้าลงช่องอื่นรับตามจำนวนนะครับพร้อมไหมครับพร้อมแล้วไป ค่อยๆเทฝั่งนู้นเลยเฮียขยาวขยาวโอ้โหโอ้โหปรากฏว่าลูกที่ลงเยอะที่สุดนะตกไปอยู่ช่องที่หนึ่งร้อยสีทองโอสถนะครับรับไปเลย gift set พร้อมหนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชมครับแวะมาชิมได้เลยนะครับร้านเด่นโอชานี่สี่สิบปีแล้วนะครับอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับตรงข้ามธนาคารกรุงไทยถนนเจตจำนงนะครับโชควิ่งชนคนอมตันปีห้าแปดแจกน้ำใจให้เป็นล้านนะครับแจกทุกเดือนเดือนละห้าสิบแปดรางวัลนะครับทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทองคำ ไอโฟน หก แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสเขาจะสมทบไปจับในครั้งต่อไปด้วยเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะครับ สนับสนุนโดยโชควิ่งชนคนอมตันปีห้าแปดแจกหนำใจให้เป็นล้าน